ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พี่เพนพามาเที่ยวชมในร่องมะขามเทศของพี่เพนนะคะ ซึ่งระหว่างร่องตอนนี้มะขามเทศยังไม่โตหมดนะคะ พี่เพนก็เลยได้เอากล้วยน้ำว้ามาแซมเนาะ ดูดินพี่เพนได้สวยมากเลยค่ะ พาดูดิน อันนี้เป็นการไถแปรนะคะ ไถแปรครั้งที่สองแล้วค่ะ แล้วก็จะยกร่องเนี่ยค่ะ ต้นกล้วยพี่เพนได้ปลูกไปแล้วต้นไม่สวยพี่เพนเลยตัดเลยหน่อมันเหี่ยวเนาะก็เลยตัดให้เขาแตกใหม่ดีกว่าค่ะ ก็เลยตัดให้เขาแตกใหม่เดี๋ยวเพนให้ดู เนี่ยค่ะ การทำอินทรีย์ดีตรงไหนพี่เพนให้ดูเนี่ย นี่งูหรือไส้เดือนคะเนี่ย นี่งูหรือไส้เดือน นี่คือไส้เดือนนะคะ ดูความอุดมสมบูรณ์ของสวนพี่เพนเนี่ยไส้เดือนตัวโตตัวใหญ่มากเลย นี่คือไส้เดือนค่ะ ไม่ใช่งู การที่หันมาทำเกษตรอินทรีย์มันก็ดีอย่างนี้แหละค่ะ เยี่ยมมากๆเลย ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ เนี่ยก็เป็นมะขามเทศซึ่งเขายังไม่โตเนาะ พอเขายังไม่โต พี่เพนก็ได้เอากล้วยมาแซมระหว่างร่องตรงกลางเนาะตรงนี้เนาะ แล้วก็ระหว่างร่องตรงนี้ พี่เพนก็จะชักร่องแล้วก็ยกปลูกมัน อันนี้จะลงม่วง Purple Sweet Rose นะคะ ก็จะลงโซนนี้เลยค่ะ พอไถไปแล้วมันก็จะสวยอย่างเงี้ยค่ะ ดูดินสุดยอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็สวยงาม ซึ่งแปลงตรงนี้พี่เพนจะปลูกอย่างนี้ไปก่อนรอมะขามเทศโตกว่านี้ และพี่เพนจะใส่สละอินโดด้วยใส่ผักหวานด้วยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนทางนี้พี่เพนได้ใส่ผักหวานไปบ้างแล้วค่ะ เดี๋ยวเพนให้ดู ผักหวานก็ใส่แบบ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมผักหวานของพี่เพนนี่ อันนี้เกือบปีแล้วค่ะ แต่ไม่มีปุ๋ย <laughs> ใส่แต่พวก ขี้ไก่อะค่ะ เขาก็จะได้ประมาณนี้เลย เนี่ยค่ะ ก็เลยพามาแวะชม วันนี้ให้น้องมาไถให้ บริการสุดเลิศประทับใจเลยเจ้านี้เรื่องการไถ ก็จะประมาณนี้ดูจากดินนะคะ พี่เพนให้ดูดินได้เลย ว่าดินมันสวยมากๆเลย ก็ดูอย่างบางต้นผักหวานพี่เพนเพิ่งจะต้นเล็กๆเองค่ะ เดี๋ยวให้ดู เขาไม่โตอะค่ะ แต่ต้นมะขามเทศเนี่ยเดี๋ยวพี่เพนจะลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ มะขามเทศนี่สุดยอดเลยค่ะ ออกลูกแล้วนี่ค่ะ นี่คือผักหวานเหมือนกัน เนี่ยค่ะ นี่คือผักหวานป่าเห็นไหมคะ นี่ผักหวานป่า แต่ใช้เวลานิดนึง <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละ แต่จริงๆแล้วร่องนี้จริงๆพี่เพนจะลงผักหวานนะคะร่องตรงนี้ล็อกตรงนี้นะพี่เพนจะลงผักหวาน แล้วฝั่งนู้นก็จะลงน่าจะเป็นสละค่ะ สละอินโด ก็รอทุนนิดนึง มีระบบน้ำแล้วก็ทุนนิดนึงก็โอเคแล้วค่ะ ก็พาชมสวน เวลาไถเสร็จใหม่ๆก็ดูสวยอย่างเงี้ยก็ดูมีความสุขมากเลยค่ะ อย่างต้นนี้ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวปีนี้เพนลงให้ดูว่ามะขามเทศมันจะดกขนาดไหนค่ะ ปีนี้จะลงให้ดู ซึ่งเขาต้นเขาจะโตไม่เท่ากันเพราะว่ากิ่งตอนที่พี่เพนตอนน่ะ พี่เพนเลือกกิ่งมาไม่เท่ากัน <laughs> บอกตรงๆบางอันกิ่งตอนครั้งเดียวกันแต่ตอนกิ่งใหญ่มาก มันก็เลยแบบ อย่างว่าแล้วเนาะ ตอนกิ่งใหญ่มันก็จะได้ใหญ่เห็นไหมต้นนี้ใหญ่มากเลย ใหญ่เลยค่ะต้นเนี้ย ใหญ่มากๆเลยส่วนต้นนี้ก็จะมีเหมือนที่พี่เพนบอกอ่ะ พี่เพนก็ลงผักหวานไว้กินไว้อะไรนี่ค่ะไม่ได้ซีเรียสมากมายเรื่องผักหวานเนาะ เนี่ยค่ะเขากำลังขนาดนี้เองผักหวาน อันนี้เพิ่งลงปีนี้ค่ะ เนี่ยค่ะผักหวานเห็นไหมนี่ ถ้าใครไม่รู้ก็จะบอกว่าอู้สวนพี่เพน ทำไมรกจังเลย ทำไมอย่างงู้นอย่างนี้จังเลยถ้ารู้จริงๆแล้ว จริงๆพี่เพนอยากจะสร้างระบบนิเวศให้เขาคือ ปล่อยให้เขารกนี่แหละค่ะ ปล่อยให้เขารกเลย เนี่ยค่ะตรงนี้พี่เพนลงกล้วยแล้ว ยังลงกล้วยไม่หมดเดี๋ยวก็ลงไปเรื่อยๆก็สวยงามค่ะประมาณนี้แหละสวนมะขามเทศของพี่เพน มันตรงกอมะขามเทศมันอาจจะดูรกไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่เพนจะมาตัดหญ้า ดูความอุดมสมบูรณ์ของสวนพี่เพนเดี๋ยวพี่เพนให้ดู นี่มันผึ้งหรือมันมิ้มคะ เดี๋ยวพี่เพนให้ดูนะ นี่มันผึ้งหรือมันมิ้ม เนี่ยค่ะให้ดูใหญ่มาก นะคะ นี่เห็นไหมคะเห็นไหม นี่ รังมิ้มเบอเร่อเลยเห็นไหมคะ นี่ รังมิ้มเบอเร่อเลย น่ากลัวเดี๋ยวมันฉกเอา มิ้มเบอเร่ออย่าไปทำร้ายมันปล่อยให้มันอยู่ของมันอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมรังมิ้มเบอเร่อเหมือนรังผึ้งเลยดู ใหญ่โตมากเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พี่เป็นมีแค่นี้แหละสวัสดีจ้าพาเยี่ยมชมสวนเนาะ